สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องที่รัก พบกันในวันนี้บทสดุดี ที่สาม เป็นบทภาวนาเช้าของเราร่วมกันที่จะนำชีวิตของเรา เราขอพระเจ้าประทับอยู่และก็นำชีวิตของเราไปเพื่อสิ่งต่างๆที่เราจะกระทำวันนี้และสิ่งต่างๆที่จะผ่านเข้ามานั้นจะได้ทำให้ชีวิตของเราเข้มแข็งมั่นคงและ ทวีความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์และกับเพื่อนพี่น้องมากยิ่งขึ้นนะครับ บทสดุดีบท ที่สามสดุดีที่สามในวันนี้ พูดถึง บทภาวนาเวลาเช้าของผู้ชอบธรรมที่ถูกข่มเหงนะครับก็มีคำอธิบายไว้ที่มาที่ไปดังนี้ก็บอกว่า สดุดีบทนี้เป็นบทภาวนาเวลาเช้าของผู้ชอบธรรม ซึ่ง มีศัตรูและปัญหาต่างๆห้อมล้อมอยู่ แต่เขาแน่ใจว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ชิดกับเขา จึงมีความมั่นใจ มีสันติ คริสตชนก็เช่นกัน จะเผชิญกับศัตรู ทั้งภายในและภายนอกได้ก็โดยมีความเชื่อและความมั่นใจว่า ในที่สุดพระเจ้าจะเสด็จมาช่วยตนให้พ้นจากอันตราย นักบุญออกุสตินเข้าใจว่าศัตรูในบทสดุดีบทนี้คือความชั่วและตัณหาต่างๆ ที่คริสตชนแต่ละคน ต้องต่อสู้ในชีวิตประจำวัน และในบทสดุดีบทนี้ก็เขียนไว้นะครับเอาเป็นว่าบอกว่าเพลงสดุดีบทนี้เป็นเพลงสดุดีของกษัตริย์ดาวิดขณะที่ทรงหนีอับซาโลมพระโอรสนะเราก็จำได้เรื่องของกษัตริย์ดาวิดนะครับก็ นัยยะจะบอกว่าเป็นบทสดุดีที่กษัตริย์ดาวิดสวดภาวนาต่อพระเจ้าต่อพระยาเวห์นั่นเองนะครับในขณะที่มีความทุกข์ยาก ให้เราได้ติดตามและภาวนาพร้อมเรานะครับเราก็รู้แล้วว่า พร้อมกันไปเรื่อยๆนะครับเรารู้แล้วว่าชีวิตของเรานั้นก็มีปัญหามีสิ่งต่างๆในแต่ละวันด้วยนะครับ ขอเราร่วมจิตใจได้ภาวนาพร้อมกัน ข้าแต่พระยาเวห์ศัตรูของข้าพเจ้า ช่างมากมายผู้ลุกขึ้นต่อต้านข้าพเจ้าช่างมากมายเหลือเกิน คนจำนวนมากกล่าวถึงข้าพเจ้าว่าแม้แต่พระเจ้าก็ไม่ทรงช่วยเขาให้รอดพ้น ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นโล่ป้องกันข้าพเจ้า ทรงเป็นความรุ่งเรืองของข้าพเจ้าทรงเชิดชูข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์พระองค์ตรัสตอบข้าพเจ้าจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ เมื่อข้าพเจ้านอนและหลับ ข้าพเจ้าจะตื่นขึ้นอีก เพราะพระยาเวห์ทรงค้ำจุนข้าพเจ้าไว้ ข้าพเจ้า ไม่กลัวคนนับหมื่นนับแสน ซึ่งเรียงรายต่อต้านข้าพเจ้าอยู่รอบด้าน ข้าแต่พระยาเวห์โปรดทรงลุกขึ้นเถิด ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้าโปรดทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดพ้นเถิด พระองค์ ทรงตบหน้าศัตรู ทั้งมวลของข้าพเจ้า ทรงตบบรรดาคนชั่วจน ฟันร่วง พระยาเวห์คือผู้ประทานความรอดพ้น ขอให้ประชากรของพระองค์ได้รับพระพรเถิด ครับเป็น บทภาวนาที่ขอพรจากพระเป็นเจ้าที่จะ ช่วยเราให้พ้นจากพยันตรายต่างๆนะและก็แน่นอนในชีวิตในแต่ละวันของเราพี่น้องเราก็พบกับพยันตรายต่างๆเหมือนกันนะอันนี้ก็บอกว่าเป็นบทภาวนาของดาวิดต่อพระยาเวห์ซึ่งหนีอับซาโลมบุตรที่ตามตามล่าตามจะทำร้ายพระองค์นั้น ดาวิดก็มีความเชื่อมีความวางใจในพระเจ้าก็ขอพระเป็นเจ้า ขอพระยาเวห์ทรงช่วย ให้พ้นจากพยันตรายต่างๆนะและ พระยาเวห์ก็ฟังพระภาวนานั้น ในชีวิตของเราเราจะพบ ในนักบุญเนียนก็บอกว่า นักบุญ ก็บอกว่าในนักบุญออกุสตินใช่ไหมก็บอกว่าศัตรูของเราเนี่ยศัตรูของเราก็คือ ศัตรูฝ่ายจิตฝ่ายวิญญาณของเราก็คือความอ่อนแอตัณหา หรือว่า ความหลงของเราเนี่ยโลภโกรธหลงของเราก็คือศัตรูของเราก็คือนิสัยของเรานั่นเองที่เราจะต้องต่อสู้ที่ต้องเอาชนะเพราะนั้นวันนี้พี่น้อง ขอให้เราได้ เอาชนะความอ่อนแอของเรา เอาชนะการประจนล่อลวงต่างๆเอาชนะตัณหาบาปและความผิดต่างๆซึ่งมันอยู่ในชีวิตอยู่ในจิตใจของเราด้วยความ ตั้งใจด้วยความสำนึกว่าพระยาเวห์นั้นพระองค์ทรงดูแลพระเป็นเจ้าพระองค์ทรงอยู่ใกล้และพระองค์ทรงคุ้มครองเราจะทำสิ่งใดก็ตามในวันนี้ จะประพฤติสิ่งใดก็ตามก็ขอให้เป็นการกระทำ โดยมีพระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้นำชีวิตนะครับและเราก็จะประสบกับความสำเร็จรับความบรรเทาเราก็จะพ้นจากอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้นะในความเชื่อในความเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นะครับขอให้ทุกท่านขอพี่น้องทุกคนนะครับได้รำพึงได้สำนึกเสมอว่าพระองค์อยู่กับเราและจะไม่ทรงทอดทิ้งเรา ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด